ผู้ถือป้ายโรงเรียนเด็กหญิงนัชชาหิมวันและเด็กหญิงเกวลินตัดคำเลิศ
ค่ะผู้ถือธงโรงเรียนนะคะ เด็กชายสมคิดใจปิงวันนี้มีนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 60 คนค่ะ
มาในเตรียมสืบสานวัฒนธรรมล้านนาเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะขบวนมหกรรมแห่บัวตาลล้านนานะคะ
แห่บัวตาล ของชาวอำเภอสันติสุข
เราจัดกิจกรรมแต่ละครั้งเราต้องมีการต่อยอดนะคะ มีเรียกว่าตุงนะคะที่เดินถือมามีฉลองนะคะ บ้านห้องก๋วยสลากนะคะ
กวยสลากกวยสลาก
เดี๋ยวเดินขบวนเสร็จนักเรียนก็จกออกมาเลยนะคะที่อยู่ในก๋วยสลากมันมีข้างในไหมคะผอ.ชีวิต
ค่ะมีขบวนตุงนะคะขบวนตุงนำหน้ามาเลยนะคะ
ก๋วยสลาก
และมีขบวนวิถีชีวิตพื้นบ้านนั่นเองค่ะ ทางนักกีฬาเดินตามมาติดๆนะคะ
องค์ความสามารถพิเศษการฟ้อนเข้าวงดุริยางค์ค่ะ
ค่ะ
เรา
เรียกว่า
ประยุกต์
ทำไงให้มันทัน
วัฒนธรรมนะคะเข้ากับวงดนตรีเข้ากับวงดุริยางค์ของเรานะคะ
ตามมาติดๆนะคะ โรงเรียนบ้านโป่งคำค่ะนำโดยท่านผู้อำนวยการนะคะนางสาววาสนาแสงคำค่ะสีประจำโรงเรียน
อย่างสวยเลย
ม่วงชมพูอักษรย่อประจำโรงเรียนปคนะคะ ความหมายของสีม่วงหมายถึงการตื่นรู้มุ่งมั่นตั้งใจในหน้าที่ สีชมพูหมายถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่ะ
และไม่เรื่องของโรงเรียนวันนี้คนสวยของเราเด็กหญิงเปทิลาป้องกันทาเด็กหญิงอนัญญพรโขงทองและกฎชพร
สังคมไทยประจำรุ่น